เมื่อเทรนด์โลกให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์สุขภาพมากขึ้น ผู้อยู่เบื้องหลังธุรกิจสุขภาพจึงต้องปรับตัวอย่างเข้าใจ เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้บริโภคอย่างแท้จริง ตลอด สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา เคนยากุคือผู้สร้างการเติบโตของแบรนด์ชั้นนำมากมาย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตยาแผนปัจจุบัน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ลูกค้าไว้วางใจให้ดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เคนยากุเกิดจากความร่วมมือระหว่างผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทยและญี่ปุ่น ด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือ การยกระดับการผลิตยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลอย่างแท้จริง
เรามุ่งมั่นพัฒนากระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ในทุกขั้นตอน
ผลิตภัณฑ์จากเคนยากุได้รับความไว้วางใจและถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาล คลินิก และร้านขายยาทั่วประเทศ ด้วยมาตรฐานการผลิตและระบบควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดในทุกขั้นตอน
เราจึงมั่นใจในด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้จริง
เมื่อเทรนด์สุขภาพเติบโตอย่างต่อเนื่อง เคนยากุจึงขยายความเชี่ยวชาญสู่การผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับพรีเมียม ด้วยการยกระดับโรงงานและมาตรฐานการผลิต ภายใต้มาตรฐานการผลิตเดียวกับยาแผนปัจจุบัน
เพื่อให้ทุกสูตรมีความแตกต่าง เห็นผล และพร้อมแข่งขันในตลาดสุขภาพได้อย่างมั่นใจ
เคนยากุดำเนินการผลิตด้วยเทคโนโลยีแบบครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่เครื่องจักรประสิทธิภาพสูง ระบบควบคุมคุณภาพอัตโนมัติ ไปจนถึงการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ ภายใต้มาตรฐานระดับโลกในทุกขั้นตอน
เพราะกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนถูกควบคุมอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยในทุกกระบวนการ
เราคัดสรรวัตถุดิบโดยเฉพาะสารสกัดระดับพรีเมียม จากผู้ผลิตชั้นนำทั่วโลก พร้อมกันนี้ kenyaku ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากล ได้แก่ จี เอ็ม ดี พี จี เอช พี จี เอ็ม พี Food ฮาซับ ฮาลาล และ ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า
นี่คือความมุ่งมั่นของเราที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้อย่างแท้จริง
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมีแบรนด์เป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร kenyaku พร้อมจะเป็น partner ที่จะพาคุณเริ่มต้นได้อย่างถูกต้อง มีทิศทางและเติบโตได้จริง เพราะเราบริการครบวงจร ตั้งแต่พัฒนาสูตร ขึ้นทะเบียน ออกแบบบรรจุภัณฑ์ รวมถึงการผลิตด้วยมาตรฐานระดับสากล และต่อยอดด้วยทีมการตลาดมืออาชีพ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างมีทิศทางและยั่งยืน
เคนยากุ พันธมิตรทางธุรกิจที่ร่วมสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นในคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล และความใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ พร้อมสร้างคุณค่าต่อสังคม และการเติบโตของธุรกิจไปพร้อมกัน
kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณ